โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในแบบ Toilet Tower Defense อีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นแบบที่คนดูค่อนข้างที่จะชอบใช่ไหมเพราะมันแบบเบียวเยอะ ทุกคนอาจจะแปลกใจเสียงผมหน่อยนะครับ เพราะเสียงผมอาจจะชัดขึ้นใช่ไหม
กากลง
อ้าวทำไมพูดงี้วะ
พูดงี้แหละครับอ้วน
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาลงอะไรกันครับพี่ภูไม่รู้ครับ ด้นสดนี่แหละมา
ไม่รู้
ครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกตัวนะ เซตที่ผมเอาไปตอนนี้มี
Okay.
Titan TV Man ด้วยซึ่งเป็นตัวที่เพื่อนผมให้ฟรีมานะครับ ใช่ไหมพี่ภู
กูไม่รู้ไม่เล่น
มาครับ เราจะไปเล่นกันขั้นแรก เราจะมาดูกันว่า เอ้ยมันมีตัวให้สุ่มด้วยใช่ไหมอยากสุ่มอ่ะมันมีโค้ดใหม่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่โค้ดโอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่โค้ดแป๊บนึงนะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจะหาที่ใส่โค้ดแป๊บ
2,000 years later.
โอ้ย ตอนนี้ผมไม่รู้วิธีใส่โค้ดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ใส่ละกันงอม ไม่รู้ว่าใส่ไง ผมเดินหาทั้ง map แล้วอะไม่รู้ว่ามันใส่ไงตรง shop ก็ไม่มีนะ ผมเปิดให้ดูเลย นี่ ตรงนี้ไม่มีนะครับ แต่ผมจำได้ว่าแต่ก่อนมันมีนะท้ายภูเราไม่อยากไปสนใจเราไปลงกันดีกว่า
ไปไปลงเถอะลงเถอะ
ลงอะไรดี Toilet Lab กันดีกว่า นี่ผมไม่ค่อยรู้จักแบบนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอเล่นได้เพราะมีตัวหัวที่เพื่อนให้มา
เออก็ดูดิก็มีแต่ก็แบบโดน support ก็แบบมีคน support ให้แต่ไม่คือไม่มีไงเออก็ดูทำตัวเอาไหนเลือกมาดิเอาวินอันนี้ไปเอาอันนี้ไป
อะไรพี่ เอาระดับเราก็ต้อง hard อยู่แล้วสิผมคนโหดครับ
เดี๋ยวรอดูคนโหด
เอออ๋อเดี๋ยวผมเปิด auto skip ด้วยเลย เป็นไงโหดมา คนเก่ง
ไม่เห็นเก่งเลย
จะไหวไหมอะพี่
ไปก็แย่แล้วตัวละครกูตีเท่าไหร่เนี่ยโอ้
นี่5 โมงเย็นมั่งพี่ภูรีบๆข้ามมอนโอเคมีตังค์แล้ว มีตังค์แล้ว เอ้ยวางดิเฮ้ยปึ๊บ นี่ตีดอกเดียวตาย
โอ้แล้วเองไปวางอะไรตรงนั้นน่ะ BirdieCH ไม่วางตรงเนี้ย
ก็ผมแบกไม่เห็นไหมนี่เป็นไงนี่เป็นไง พี่ไปดูเป็นไงมันเจอของผมมันก็จบแล้ว
ก้อนเกือบแตก ทำไม่ได้ตัวเนี้ยมันตียังไงเนี่ย
อย่ามา
กูดาว 3 วิ
อย่าเป็นไงโหด
BirdieCH โหดยังไงเอาปากกามาวง
มานี่หุยโหดจัด
ผ่านมาแล้วนะไหวไหมเนี่ย
ไหวชิลแล้วผมวางนี่อันนี้ต่อเลยนี่ตัวหล่อตัวโหดตัวหุยตายแล้วบอส toilet บอส Skibidi โดบโดบโดบ yes yes Skibidi โดบโดบดีบดีบ
จะฆ่าตายไหมเนี่ย
ฆ่าตายอยู่แล้ว เห็นไหมมัน stun ด้วยเห็นไหมเห็นไหมฆ่าตายไหวชิว
ไหวแน่ แน่ใจ
ชิวก็ตืดแล้วเราเลือกผิดเราเลือก hard หรอ
ให้เองบอกให้เป็นคนเลือกเอง
เลือก hard เพื่อเอาระดับเราก็ต้อง
มาเลยเถอะ
hard อยู่แล้วสิผมคนโหดครับ เรียบร้อยชนะ อุ้ยบ้านไม่แตกว่ะ
เกือบ
เกือบหลับ แต่สักพักนี่จะแตก
เบอร์ดี้คนอัพ
สักพักแตกจริงคอยดู
เดี๋ยว BirdieCH ไปอัพตัวอะไรนะ
เราไม่ได้ผมไม่ได้อัพตัวเลย
ฮะ แล้วตอนนี้ทำไมเงินเองยังไม่มีอ่ะเองเอาตัวนี้ยัง
ฮะ
แล้วทำไมเองไม่อัพอ่ะ
เอาใหม่พี่ again
ทำไม เองเลือกที่จะวางตัวอื่นแทนที่เองจะอัพอ่ะเบอร์ดี้
โอ้ย รอบนี้เราว่ามันยากเกินไปเดี๋ยวเอา easy ก่อนเนาะ easy ก่อนเออ
โอ้ย easy ใครเขาผ่าน
อะหรือว่าจะ medium ยังไง
medium มันยังไหวอยู่ เองอ่ะ
Medium
เล่นแบบมีสตินะครับ
ครับเชฟ โอ้ย แล้วรอผมมีตังค์ผมวางอันนี้เลยนี่ตัวโหดตัวเก่ง เดี๋ยวผมอัพเจ็ตก่อนไอ้เจ็ตนี่ก่อนเลยไอ้เครื่องบินเจ็ตอะ ฮะเครื่องบินเจ็ตเฉยอะไรวะเนี่ยนี่ค่าอันนี้ค่าอัพถูกแถม damage แรงด้วยแทนที่ผมจะเอาตังค์มาอัพก่อนเนาะแต่ผมอ่อนให้เฉยๆครับ
เล่นวางกี่ตัวกี่ตัวน่ะไอ้เหี้ยกูก็เตะให้หรอก
นี่ โอ้อ้าวแรงจังวะ
อะไรอะไรมึง
ตัวฟาร์มตังก็ไม่มีใครจะใจบุญให้ผมไหมนะ
ไม่เถอะ
อุ้ยขนาดถ้าเกิดว่าถ้า
เอาวะ
medium เราไม่ผ่านนี่ก็ยังไงยังไงอยู่ พี่ก็รอผมอัพตัวก่อนได้ไหมล่ะตัวตังตัวปั๊มตังมันก็ไม่มีอย่าบ่นนี่มากโอเคอัพตัว <gasps> damage 800ตี2วิต้องอย่างนี้สิวะไอเตย นี่แค่นี้มันก็ชิลแล้วพี่เห็นไหมบอกแล้วโอ้ยข้างหลัง ไม่เป็นไรบอ
เอออาชีพ
สชนบ้านไม่แตก easy ขอแค่ผมมีไททันแค่นั้นแหละบอกไว้ก่อน
โอเค
มาวางทีแมนได้แล้วปุ๊บนี่คุ้มๆเลย อ้าวหลับ ดูเปิดมาก็ตีฟูเอลอีอาไม่ใช่
แล้วเอ็งมาวางอะไรตรงเนี้ยไม่วางตรงเนี้ย
วางไม่ได้ตัวมันใหญ่เกินขอโทษได้ไหมล่ะ อู้ตี 3,000 damage 1วิ ตี 3,000 damage 1วิจะหลุด Ability โอ้โห ตีทรงคูกล้วย ตีทรงกลวยมุมป้าน damage 1วิเอ้ยตี1วิ เอ้ยเดี๋ยวพี่ เฮ้ยมันไวจังอ่ะพี่ ตายละ
แต่มันมีแค่20 wave นี่ medium แค่20 wave
ไม่นะเลือดแค่เลือดตั้งเท่านี้ใครจะไปเอาอยู่อ่ะ อุ้ยยังไม่แตก
อุ้ยเกือบแตก
เกือบแตกแต่แกดมาได้ยังไงสิ
เออกูได้แตกจริงอะไรเนี่ยอุ้ย
โอ้ยไม่แตกพี่เป็นไปได้ไงอ่ะเอ้ยเราไหวถ้าเกิดว่าบอสตายแล้วก็จบหรือเปล่า
ล่าสุดคาเมล่าตัวหนึ่งกูโดนเกาะอะไรเนี่ย ไม่มันมี Skibidi อะไรแมงมุมมาเกาะหลังอะ
Skibidi อะไรแมงมุมนี่พูดได้น่าเชื่อถือมาก
เมื่อกูได้บ้านแตกจริงไอ้เนี่ย
Mutant Skibidi มันหลุดพี่ไม่แตกไม่แตก ไม่แตก
แตกแล้วแตก
ไม่แตกโอ้ยโอ้ย
กูไม่ต้องเล่นกันพอดีแหละเอ้ยออกล็อบบี้ก่อนเนี่ย
มันไหวไหม มันไหวไหมเอา easy ดีกว่าไหมเอา
มีตัวโหดทั้งดีแต่แพ้อะไรวะเนี่ย
ก็พี่ไก่ไงล่ะ
กลัวให้แน่ มีตัวโหดแต่เล่นไม่ได้นะแกนะ
พี่
ตัดวิสัท
มาครับมาสุ่มตัวเนี่ยพี่บูด่าใครนะเมื่อกี้ โอ้ย พลอยมันใส่โค้ดก็ไม่ได้เสียใจ นี่คืออะไร auto sell mythical on คืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะกด summon เลยละเอ้ย โอ้มี mythical crate ด้วยราคา 1,200 พ่อ อุ้ยอยากได้ Titan TV Man น่ะโอ้โห Car Speaker เย่ Camerawoman ไม่เอาตัวไก่ เย่อุ้ย ทำไมกล้องบวมอย่างนี้นี่ โอ้ยนี่อีกละ ไม่ได้อะไรเลยพี่ภู
หาคนใจดีตัวฟรีทีวีแมน
อะไร โอเคนะครับก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเล่น Toilet Tower Defense เอ้ย Tower Defense นะครับสุ่มตัวผมก็ได้แต่ตัวเกลือๆนะครับยกเว้น Titan TV Man อุ้ยแต่ว่าขอบคุณสำหรับคลิปที่ Skibidi เอ้ยคลิป Toilet Tower Defense คลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะครับมีแต่คนอยากให้ตัวผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นนะขั้นตอนแรกเข้าลิงก์ Discord ใต้คลิปวิดีโอมาก่อนเลยนะครับตรงลิงก์ description น่ะกดลิงก์เข้ามานะครับเป็นอันแรกที่ผมเขียนว่าสำหรับคนที่อยากเล่นกับผมนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นี่ สามารถกดเข้าลิงก์มาเล่นด้วยกันได้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าผมมี Discord ให้เล่นด้วยนะแล้วก็ ขอตัวลาไปก่อน ถ้าอยากให้คลิปหน้าผมมา เล่นเกมนี้อีกก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ enjoy ครับผม
คุยคุยคุย
อะไรครับบ่นอะไรครับ